น้องมิกบ่อยู่แล้วโอ้สบายแล้วฉันบ่มีผู้ญาติเลยคิดคิดฮอดอยู่บ่น้องบ่อยู่กะ
คิดฮอด
อืมฉันบ่อิ่มก็กินแล้วแล้วเนาะบ่อิ่มก็กินอีกเฮ็ดจังได๋ฉัน <laughs> บ่ดีบัดอ่าอยากแพงไว้อ่าสู่เอื้อยกินน้ำอีกบ่
โดยจงจงไว้พี่อ้ายพี่อ้ายเราเจ็บตีน
อืม โอ้พี่พี่อ้ายเป็นหยังไง
เราเหยียบเลยกระปู
น้องไล่นะ
โดย
เออเหยียบอยู่ไสนะ
เหยียบน้ำ
โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกับซองบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดยเนาะป๊อดโธ่อ่าบ่ได้มาอ่าเยี่ยมจุมเพิ่นแต่โดนพี่น้องเอ้ย
ตอนหอดปีแล้วก็จัง
จนฮอดปีแล้วยังอยู่ยังอยู่พากันกินข้าวกับหยังนี่ฮะ
ลงไก่
กินข้าวกับโครงไก่ว่าจังได๋ไก่ในคอกเจ้าของนี่บ่
มาซื้อเอา
ซื้อเอา <laughs> ก็เดี๋ยวว่าไก่ไก่เจ้าของนี่นะจังได๋ล่ะพากันกินข้าวสองคนนี่
โดย
น้องแต่น้องไล่เพิ่นไปไสล่ะ
เราไปหาของกิน
โอ้เนาะพี่น้องเนาะคือว่าเลยฝนตกข้าวโครงไก่เพิ่นว่าเอาเนาะอ่าบ่าวซื้อขนมแน่แล้วก็ปิ้งไก่นำ
ขอบใจเด้อ
มาฝากเนาะอ่าอิ่มอยู่บ่ล่ะจำบ่อิ่มก็แค่กินเนาะแหละอ่าแจ่วพริกก็บ่มีบ่บ่บ่มักจ้ำบ่แจ่วพริก
น้องน้องติ๊กจำบ่ได้
<laughs> เผ็ด <laughs> ว้ายเนาะ
ปีไก่
อ่าอยู่สองคนเพิ่นว่าเอาบัดน้องอ่ะผู้น้อยเด้ไปไสล่ะ
เพิ่นเมื่ออยู่บ้านพ่อ
น้องน้องมิกอันใด
โดย
เออเพิ่นเมื่อเพิ่นเมื่อแต่โดนละ
ฮอดอาทิตย์หนึ่งเลย
โอ้เป็นจังไดเมื่อพูดเลยบ่บัดนี้
สิ
แต่เพิ่นออกโรงหมอมา เพิ่นก็ไปเลย
โอ้แต่ออกจากโรงพยาบาลโรงหมอแล้วแม่นเมื่อเลย
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าก็อ่าบ่ได้มาอ่าเยี่ยมทางน้องๆเพิ่นโดนเติบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อ่ามากับบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยโดยเนาะกราบสบายดีทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมทางอ่าเขาน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องแต่เพิ่นน่ะยังบ่มาแต่หากินเนาะพี่น้องว่าสิมาเยี่ยมทางน้องติ๊กเพิ่นนำแหละเพราะว่าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ห้องหมอมื้อน่ะเนาะว่าเป็นจังไดอาการอ่าไข้แน่แต่บ่เนาะดีเซาคักแน่ละบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามามื้อนี้ก็น้องมิกอ่าเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นเมื่ออ่าอยู่นำพ่อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านแม่ใหม่เพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อบ่าวเวียดเด้อ
โดยสบายดี
โอ้ยสบายดีเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ฝนยังตกฝอยๆอยู่พี่น้องเอ้ยป้อทางเข้ามาน่ะยากเลย โอ้ยว่า ก็เป็นจังได๋ซะแม่ใหญ่เด้แม่ใหญ่อัน ผู้ที่เจ็บอ่า เพิ่น บ่สบายนั่นย่าของน้องแตนั่นเพิ่นไข้แน่อยู่บ่ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลย
อื ม
ไม่แต่พี่อ้าย
อ่าๆๆ พอแล้วก็บัดอ่าน้องอ่าติ๊กน่ะดีเซาคักแน่แล้วบ่
เศร้าแล้ว
เซาแล้วเอ
สิไปเอาเพิ่นอยู่
อ โอ้
ยังบ่มีเงิน
ยังบ่มีเงินอ่า ไปเอามา
โดย
อ่าไกลแท้บ่บ้านเพิ่น เจ้าเคยไปบ่
ทางบ้านดงเห็น
ไปทางดงเห็นพุ้น
โดย
โอ้เนาะพี่น้อง กับบ่ต้ากับพวมได้เห็นอ่าแม่ใหม่เนาะแม่ใหม่หรือว่าเมียใหม่ของพ่อน้องแตเพิ่น มือไปโรงหมอละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ทั้งนั้นเนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวเมื่อเกี่ยวซอยเพิ่นเด้อ
โดย
อ่าเออบ่แล้วก็จังได๋ บ่ได้ลงเรียนบ่
ฝนตกมาเนี่ย
แต่เก่าได้ไปอยู่บ่
ไป
โอ้ เขียนชื่อตัวเองไปแล้วนี่
จะไปแล้ว
อ่าเขียนไปแล้วผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
ยัง
ยังอยากข้างอยู่
แสดงว่า กองก้อยน้อยผู้นี้เด้เขียนเก่งค่ะนี่ โอ้เนาะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> เสื้อคลุมเสื้อขาวก็เป็นจังได๋ได้ชักอยู่บ่
รัก
ชัก
ได้สักอยู่
ชักก็ไปตากอยู่พุ่นเนาะกระท่อมน้อยตัวนั้นแหละว่าแล้วก็กระท่อมน้อยตัวนั้นอาศัยเฮ็ดหยังแต่เดียวนี้
มีแต่ไก่นอน
เอาเป็นเฮือนไก่ไปแล้วบัดนี้
โดย
ปลาได้ใหญ่บ่ปลานี่
ปลายังบ่ใหญ่
อืม เลี้ยงเลี้ยงหลายถงแต่บ่ ประมาณจักสิบ
เป็น
บ่จื้อซ้ำ
เป็น
เพราะว่าเพิ่น เว้าเป็นถงเลยเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็นับเป็นโตบ่หรือจังใด มีมีแต่ปลาดุกเบิดบ่
เป็นพาม คือพามเบิดพามเลย
เป็นพามเลย เออเนาะ เป็นจังได๋จ้ะ
พวกห้าร้อยหกร้อย
เป็ดไก่ก็ช่วงนี้มันก็ ใหญ่อยู่บ่มันบ่ได้อัน สลบน้ำผ้าน้ำผลบ่ บ่าวเอามาให้ตอนนั้นยังบ่กูโตบ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
แต่ว่าน้องแต่ว่าน้องมิกเพิ่นหมายเบิดแล้วว่าซั่น
เลย
น้องมิกเพิ่นไม้บ่แหละ
เออมันมัน
ไก่
มันก็มีไก่แม่อยู่บ่
ไก่แม่ตัว
มีตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
ไก่แม่ตัวนึงครับอ๋อ
โดย
บ่ต้าคิดว่าแบบ อ่าสิเลือกไก่แม่มาอ่าแบบว่าแม่แม่สองคู่สองเนาะพี่น้องเนาะคู่หนึ่งอ่าสองคู่ว่าซั่น โอ้น่ากินเพิ่นกับพี่น้องเลยเท่านี้ละ มื้ออ่ามื้ออื่นนี่ไปบ่โรงเรียนมื้ออื่นนี่
ไป
ไป
ไปเนาะ อยู่ไสโรงเรียนทางนี้
หลังวัด
เพราะว่าทางอ่าโรงเรียนอยู่ในบ้านนี่บ่าวต้าบ่จักพี่น้องใช้ดงมะแงวนะฮู้อยู่ย่างไปบ่
ย่างไป
เออย่างไปเพิ่นว่าเนาะ
ทานเนี่ย ถ้าดูทานดีเออเทเราจะเป็นรถ
อื
เป็นรถจีบให้
ม โดยโดยแปลงรถถีบให้เพิ่นว่าอ่าๆก็เป็นจั่งใดช่วงนี้แบบมีอ่า อ้ายๆมาหาดุอยู่บ่
มาดูอยู่
มาดุอยู่อืมก็คือว่าเนาะบ่าวต้าก็บ่ค่อยได้เห็นแบบว่าคลิปเขาน้องแต่เพิ่นปานใดก็ในช่วงนี้ อ่าเนาะกระโตะก็จนเข้าขี้เมี่ยงพี่น้องเอ้ยมีอันเดียวนี่บ่นาง
เลย
อืมมีอันเดียว
ซื้อมาแต่แต่ขึ้นเฮือน
อันนี้ได้
โดย
อ่าว่าแล้วก็มันเป็นกระโตกเล็กเนาะพี่น้องเนาะก็เลยคุแน่ปูนที่ที่เรือนี่ชิมเจ้าเฮ็ดจังซั่นนี่คือเรือหลายสอบอยู่นี่
สิเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้ไว้เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
โอ้มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยห้องน้ำผมบ่นี่
โดย
โอ้บ่ต้าก็หาอีฮู้ได้พี่น้องเอ้ยเออผู้ใดแหละเป็นสะพานบุญให้
พอ
พ่อใหญ่ใจดี
อืมผู้ใหญ่ใจดีบ่แบบว่าแบบแบบตั้งช่องใดหั้นนะ
เพิ่นติดต่อมาเอง
เอาเพิ่นติดต่อมาหาทางน้องแต่เพิ่นเอง
โดย
โอ้ดีแหละเนาะเพราะว่าจังสิบ่ได้แล่นเข้าป่าพี่น้องเอ้ยตรงนี้มันแฮ่งฟ้าฝนอยู่โอ้ยเปื้อนเมือกมึนเนาะก็จังได้เฮือนน่ะยังแบบว่าบ่ได้มีบ่อนอ่าหัวบ่อนซึมบ่
มันก็มีหวังหัวอยู่
บ่อนเพิ่นเขาเจ้าตอกเหล็กกระปูนะส่วนหลายเนาะ
โดย
อ่าว่าแล้วก็มันบ่อนเหล็กกระปูแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ตาก็ยังโอ้ยฝนตกแห้งๆนี่ยาวๆคือกันไฟฟ้าไฟหยังเด้ก็ช่วงฝนตกสิก็มันก็กุ้มคืนอยู่บ่ไฟโซลาร์เซลล์นะ
ก้มคืนยังบ่ได้สาก
แน่เนาะยังบ่สากซ้ำ
เข้าห้องเอื้อแต่บ่ได้
ครับ อืมเพิ่นล็อกไว้เนาะ
มันอ่อนขนาด
อ่าๆๆพอแล้วก็มานี่รถมันก็เกลี้ยงเอิดเติดพี่น้องเอ้ยว่าสิอ่าขอลำน้ำเพิ่นอยู่เนาะโอ้โธ่มันบวมใช่บ่น้องนี่ฮะ
โดย
อืมน้องแต่เพิ่นว่ากลนอนจักได้จักล้านก็ถามน้องแต่มื้อนั้นลืมล่ะมื้อเพิ่นไปเฮือนย่าเพิ่นน่ะจังได๋อ่ะจื้อจื้ออยู่บ่ได้เจ็ดล้าน
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน <laughs> เดี๋ยวเจ็ดล้านนะเนาะโอ้โธ่น้องมิกบ่อยู่แล้วโอ้สบายแล้วฉันบ่มีผู้ญาติเลยคิดคิดฮอดอยู่บ่น้องบ่อยู่กะ
คิดฮอด
อื
แล้วตัวนี้นะ
ม ฉันบ่อิ่มก็กินแล้วแล้วเนาะบ่อิ่มก็กินอีกเฮ็ดจังได๋ฉัน ผู้นี้บัดอ่าอยากแพงไว้อ่าสู่เอื้อยกินน้ำอีกบ่
โดย จงจงไว้พี่อ้ายพี่อ้ายเราเจ็บตีน
อืม โอ้พี่พี่อ้ายเป็นหยังไง
ตาเหยียบเลยกระปู
น้องไล่นะ
โดย
เออเหยียบอยู่ใช้นะ
เหยียบน้ำเพื่อนนี่แหละ
โอ้นั่นแล้วเนาะบ่พากันเก็บคักๆเพิ่นว่า อืมๆๆน้องไล่เพิ่นเหยียบเหล็กก็เป็นจังได๋จะไปอั่นหามุดหาหมออยู่บ่
มันไปเขาเลิก
อ๋อแต่ว่ามันมันบวมบ่
เราปวด
โอ้เพราะว่าเหล็กตะปูน่ะมันมีอ่า จังได๋เสื้อ บ่ต้าก็เว้าชื่ออ่าเสื้อที่ว่าเหล็กตะปูเป็นพี่น้องเอ้ยเบตานุสบ่หรือว่าเซตานุส <laughs> จั่งใดก็มิ่นมาได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าย้านเว้าชื่อเพิ่นบ่ถูกดอก ก็เหยียบได้จักมื้อแล้ว
เหยียบเพิ่มเติมเรา
อืมเพราะว่าช่วงไปลงหมอนะ คือยังบ่ได้เห็นว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย โอ้คือว่าแล้วเจอเหล็กกระปูอ่าตัวใดมันเข้าขี้เมียงแน่นี่โอ้ยแฮง ปวดบ่ได้เว้าเลย
มา
บ่อิ่มบีอีกบีอีกบีรถนี่บีกินอีกนี่ ยังหลายอยู่เป็นจังได๋ซะโตตอนอ่าต้มไก่น่ะบ่มักแล้วบ่บัดนี้ อ่าเนาะปิ้งมันหอมมันแซ่บติเนาะพี่น้อง ตัวแหละ
มาสิบิให้
ไก่ก็ แพงพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้
เอาตัวนี้ที
คือถ้าเป็นโตก็โตหนึ่งอ่าเจ็ดสิบแปดสิบพันพี่น้อง
ขอบใจ
อ่าเพิ่นก็โอ้จงไว้ให้พี่อ้ายนำเพิ่นว่า จังได๋ซะอันบ่ได้ใส่เบ็ดกบบ่
บ่ บ่มีเบ็ด
บ่มีเบ็ดครับอืมให้น้องไล่แหละอ่าเฮ็ดให้
เมื่อเมื่อ เมื่อวานกะไปไปหาหน่อไม้
เจ้าหั่นได้เออ
รอ สองคนมาเก่ง
อ่าๆๆๆหาหน่อไม้ มาแกงเพิ่นว่า โอ้เนาะ ก็เป็นจั่งใดซะน้องข้าวเด้ซะช่วงนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วบ่ ยังหลายอยู่บ่
แต่ใกล้สิเบิดแล้ว
โอ้ อ่าๆๆเพราะว่าทางบ่าวต้าเองก็ บ่ได้เข้ามาโดนเลยพี่น้อง เป็นตาอิ่มอยู่บ่พู้นน่ะฮะ <laughs>
บ่อิ่ม
กินหลายเนาะ
นี่นะ
อืม
กินลาบกูหมู
กินหลายกว่าหมู่ เออเอาจังใหญ่ไว้ซั่น
นี่ระเบิดแล้วแหละมัน นั่ง
เออ
นั่งกินเบิดมือก็ได้
อ่าบ่ย้านอ้วนบ่บ่ย้านอ้วนบ่ บ่อ้วน <laughs> บ่ย้านเนาะ เออแต่ก็แต่ก็ใหญ่ไวอยู่ได้แหละพี่น้องเอ้ยปีกายนี่ยังหัวแดงพิงๆอยู่เนาะบ่ต้าเว้าเพิ่นพีมก้อยยังเงาะอยู่ <laughs> เว้าเพิ่นพีมก้อยโอ้ยเนาะตาสวดขึ้นพี่น้อง ยังอ่าบ่แรกก็บ่ได้เมื่อเยี่ยมเลยบ่อันเฮือนเฮือนเก่าซุมเจ้าหลังนั้นน่ะ
บอกมันมีบ่มีเงิน
เฮือนได้จะปะไว้ให้ไผแต่ว่า
ปะไว้ให้อ้ายอยู่
โอ้แสดงว่าอ้ายยังอยู่หั่นบ่ล่ะ
โดย
โดย
เออเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกหยังนางคุมื้อนี้
เพิ่นไปปลูกมัน
อืม
สิก้นมันแหละ
เออๆเพิ่นเพิ่นอยู่กับไผก็อยู่คนเดียวนะ
โดย
โอ้พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นชื่อจังแหละอ้ายลืมแล้วได้น่ะ
โอ้ย
ฮะ
อ้ายโอย
โอย
โดย
โอ้ชื่อเพิ่นน่ะชื่อโอยพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็บัดเข้าน้ำได้จะบ่ได้เมื่ออันเยี่ยมยามถามข่าวไว้ถามข่าวเพิ่นเลยบ่เห็นว่ามันอ่า
เพิ่นเพิ่นมากะ
เปิดมากะตักข้าวให้
เอา
มีแต่ตักเขาให้เพิ่น
น้องน้อง น้องมิกตอนยังบ่ได้ไปโรงหมอกะให้เปิดมากะไม่ไม่ยังเอาข้าวให้โอ้ยกินนี่
อืมๆ อืม
กะตักข้าวสาร
โดยโดย
ตักให้ซาให้ข้าวสารให้เพิ่นเมื่อหน้าหนึ่งเอง
อืมๆๆๆข้าวสารข้าวหยังเนาะพี่น้องก็คือว่าแหละเนาะอ่าจักหน่อยบัดโอ้มีครอบมีครัวเข้าไปอีกมันแฮ่งนี่อีกแล้วนี่คืออ่าในเฮือนน่ะแบบว่าไก่กาหยังนี่ซุมเจ้าเอามาเบิดแล้วบ่ซุมเจ้าเอามาพี่เบิดบ่เป็นไก่เป็นหยังอยู่พุ่นน่ะ
โดย เอาไปเอาไปให้อ้ายตัวหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าช่วงนั้นไก่อยู่พุ่นก็หลายโตอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าน้ำ
หลายตัวกะ
น้ำน้ำ น้ำสร้างอยู่พุ่นก็มีได้เนาะน้องเนาะอ่าแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย หลายหลายตัวไก่นั้น
แล้วก็อืมแล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรื่องห้องน้ำนำพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะช่วยเรื่องห้องน้ำนำช่วงนั้นก็ถือว่าอยู่ผู้ดุมผู้เดียวก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นก็เนาะอ่าจั่งใดก็ถ้าว่ามีเวลาก็ชวนน้องแต่เมื่อเยี่ยมเบิ่งเด้ออ่า
อุ้ยมาเลย
บ่มีน้ำมันรถ
เลย
ว้ายเนาะ <laughs> มีน้ำมันรถเพิ่นว่าน้องแต่เพิ่นน่ะเพิ่นไปหากินไปชังมื้อนี้คุจิรอบ่คือหาหน่อไม้
บู๊น้ำผึ้ง
อืมเนาะพี่น้องเนาะและมาบัดนี้จังว่าโอ้พี่น้องเอ้ยก็แปลกหูแปลกตาอยู่เนาะสวนอ้อยสวนหยังทั้งนั้นบัดใหญ่ขึ้นบัดสวนมันทั้งนี้บัดแปลนไปพี่น้องโอ้มีไก่พันธุ์พร้อมบ่นี่
ตัวเดียว
มีตัวเดียว
อาโธ่
ตัวกินมีหกตัว
มันไปไสเบิดแหละ
มาครบ
โอ้ยเนาะมาก็ครบพี่น้อง
ตัวตัวหนึ่งน่ะเป็นวินนอน
อ
นอนแกล่อืยู่
มเป็นวินนอนตัวหนึ่งอะเนาะอ่าก็จั่งได้ปลาน่ะอ่ามีแนวเกลือมันบ่มีหัวอาหารเกลือบ่จำอ้ายจากเบิ่งนี่ไปเกลือมันก็สิขึ้นมาให้เบิ่งอยู่บ่
มีแต่เอาเขาไปเกลือ
เออข้าวข้าวเหนียวนี่
โดย
อืม <laughs> อาหารข้าวก็สิเบิดแล้วบัดนี้
เขาเบิดเกะเขาอิ่มแล้วจ้ะ
<laughs> อ่าเนาะพี่น้องผู้น้องอ่าเพิ่นยังบ่อิ่มผู้นี้โอ้ย
กินลายกินลาย
กินหลายกินหลายรถหุ่นเด้อเป็นผู้สาวบัดอ้วนเด้อ
ความ
อันอ้วนอ้วนกับจอยอยากได้ตัวไหน
อ้วนดีกว่า
เอาอ้วนดีกว่า
สามกับฟรี
อ่าเป็นผู้สาวธรรมดาว่าอยากหุ่นดีเพิ่นบ่อยากอ้วนเพิ่นว่าอืมอิ่มแล้วบ่
เอาไปเกลือปากอ่ะ
อืมเนาะเออใช้ไปอ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เกิดก็น้อยแต่ตีน
อันนี้ซื้อน้อยโพดเนาะแบบแบบเคาะปอกๆแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วบ่นี่เบิ่งดูฮะ
ไก่นี่
ไก่พันธุ์เพิ่นก็มีตัวหนึงพี่น้องเอ้ยได้ล่ะ
เด็กดึงไปเลย
เอ้าเจ้าก็อันเฮ็ดแบบว่าจานจานให้มันแบบอ่านี่แล้วก็เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใช้
เออสวม
สวมมือแล้วบ่ฮะอ๋อ <laughs> แสดงว่าใหญ่เติบไปได้จ้ะน้องแบบแบบจับไว้แน่นๆจับไว้แน่นโอ้พี่น้องเอ้ยลิฟต์ไปเช้า
มาเอาไปเกลือใหม่ก่อน
ให้มาเกลือไม่เรื่องหัวหัวปวกกับแบบ
เอาเอา
เบิดเลยเนาะโอ้ไก่เพิ่นก็บ่เพิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ไก่เจ้าผูจัก
อันนี้ได้โอ้ยบ่อ่าเพิ่นว่าเอาโป่งไก่โป่งตอนใดเนาะตอนเช้าเป็นไก่ชายบ่ตอนง่ายเป็นไก่แม่พี่น้อง
โป๊กแต่เศร้าถูก
แต่เช้าจับไว้แน่นๆจับไว้แน่น
ขนมนี่เกลือ
เอิด
เออ
ขนมเกลือปลาอีกใช้พี่น้องยังบ่เห็นโตอยู่
เอามาขนมมึงอ่ะ
บิสิบิแล้วบ่บัดนี้เอ้าบาดเฮ็ดอันใดบาดนี้น้องจับไว้แน่นๆเด้อเอาให้มันขึ้นมาแหบกึบกึบกึบจุมเจ้าเรียกจักเดือนแล้วนะเออนี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเนาะแสดงว่าเพิ่นมักขนมตัวนี่อืมแหบกินเซลฮอดฮอดบ่สองเดือนเจ้าเรียก
ฮอด
ฮอดบ่นี่มันก็ใหญ่ทำนี่แหละของเจ้าบ่ได้เกลือหัวอาหารหรือว่าเกลือหัวอาหารมันอยู่บ่โอ้เออ
ออกนะออกบ่ได้ตัวใหญ่
อ่าๆใหญ่ชุดแล้วบ่นี่
โดย
นี่เจ้ากันนี่เอาขนมนี่วางแค่นี้ขนมกับข้าววางแค่นี้
เอาไป
วางวางลงพื้นอะลิแบบว่าเอาลงเอาเลิกลึกๆอืมอ่าแล้วก็นี่เอาเข้าทิ่มนี่เลยนี่
ติ๊ก
แล้วก็ปลุก
ติ๊บเอาไม้ใหม่ไป
<laughs>
ตุ๊กโตลูกน้องปะ
อ่าโทษเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวรถ
ไปถอดอากาศ
กะถ้าว่าเฮาเลี้ยงหัวอาหารนี่ก็ใหญ่ไว้อยู่เป็นประเภทปลาดอก
เอามาพี่ดู
อืมอืม
ปลาดุก แต่บ่
หาข้าวเดียวไปเอาขนมมาเกลือก่อน
หาบ่เลี้ยงหัวอาหารนี่โอ้ย นานอยากอืมยากนานอยากใหญ่ วันนี้สิเลี้ยงกบใช่บ่ หืม
ต้องเบิ่งก่อน
ถ้าพังเบิ่งก่อน
ผมเอาขนม
เพิ่นมาแหบขนมเลยเนาะ
มันมาขนมยัง
มักขนมบ่ใช่
บอกคนมวยเนี่ย
เกลือคู่มืออยู่บ่ล่ะ
เรือคูเวอร์
เอาเอาหยังเกลือนะ
ปวด
เออ คือปลาดุกนี่เพิ่นมักหัวอาหารได้ เพิ่นมัก
หัวละหาแน่ปวกแน่
หัวอาหารกระทงหนึ่งก็สี่ห้าพันพุ่นเนาะ
สาวพันอะไรเนี่ย
สามพัน
ได้แต่มือ
ตักซ่าโพดเนาะพี่น้องบ่ทัน
อย่าพาตัก
แค่ยางนี่บ่าวจันบ่ซื้อมาให้นี่
โดย
เออเนาะพี่น้องเนาะ
เอาถูกไปตัก
แต่ว่าเลี้ยงกบนี่ก็โอเคจักน้องๆเนาะ บัดคืออ่าแพแพแลนแพ ดำๆนี่เนี่ยผืนนั่นได้นี่
ซื้อเป็นก้อนเลย
ก้อนอ่าก้อก้อนึงนั่นได้
อ๋อ มา
จื้อบ่ชุมเจ้าเองบ่เป็นคนซื้อ
เออที่ไอซื้อ
อืม
มันก็สองแสนนี่แหละบัดนี้
ประมาณก้อสองแสน
ตอนนั้นเซ็ต <coughs> จัง เซ็ตหา
แสนห้า
มันไปนี่สองแสนละอืมกูที่กับปลา กินน้ำขอน้ำเริ่ม
อืม คนกินน้ำให้ปลากินน้ำพี่น้องเลย คนกับปลาปันกันกิน
ปลาปลาปลา คือบุก
อย่างไรไว้แล้วพาเข้าน้ำน้อยใกล้ไปเอาปิ้งไก่ไปกินเด้อ โอ้
บ่
ไก่กับไก่
ยเนาะ
มีไก่ดอก
ไก่กับไก่กินกัน
<laughs> ไก่กับไก่กินกันแล้วมันหิว
รอมันแล้วมันออกมาลูก
ลงเขียนก็ยังเขียนชื่อตัวเองยังเบิกเป็นอยู่เพิ่นน่ะ
เขียนแต่ตัวหนังสือได้
ตัวลองชื่อยังไข่หมูโซนนั่น
อืม
บ่ทันครับ ฮะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือเว้าแหละมื้อนี้ก็ อ่ายังบ่ได้พ้อกับน้องแต่เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็อาจสิมาเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมน้องแต่น้องมิกโปอยู่พี่น้องน้องมิกก็เมื่อ อยู่น้ำพอเนาะพี่น้องเนาะ เอาสบายดีอ่ะป้าลุงเพิ่นก่อน
โดยสบายดีป่ะลุง
โดยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกๆคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวต้าแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะ มื้อนี้ก็มาอ่าแวะเข้ามาเยี่ยมทั้งน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าว่าจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะก็คือสิได้เข้ากล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย